สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย Toyota Vios นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E รองท็อปนะคะ ตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวรถคันนี้เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สด้วยเลย ตัวรถคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่พัน กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลย แต่ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะ จะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ ทะเบียน เจ็ดกไก่สศลาเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ แบบนี้เลย พามาชมกันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมไฟนะคะ multi-reflector นะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมตัวรถเป็นสีขาวด้วยเลย บอดี้ตัวรถคันนี้นะคะ แต่งแม็กมาให้ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ตัวแม็กเป็น two-tone สีดำตัดสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมตัวยางนะคะ ที่ได้เป็นยางมิชลินด้วยนะคะ พร้อมกับตัวรถบอดี้ถือว่าเดิมมากๆ แต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของตัวแม็กมานะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด มานะคะ ติดสเกิร์ตมาให้กับลูกค้าด้านข้างเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มีมาให้เรียบร้อยตรงรุ่นนะคะ ที่จับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย นี่ Toyota นะคะ Toyota Toyota นะคะ ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าบอดี้ตัวรถโครงสร้างตัวรถถือว่าสวยๆเดิมๆนะคะ ถัดมานะคะยางเส้นที่สองเป็นยางของมิชลินเช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กก็แต่งมาให้กับลูกค้าทั้งสี่เส้นนะคะ ตามที่แจ้งไว้เลย ตัวรถคันนี้ติดตั้งสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังมาให้กับลูกค้าแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับตัวท่อนะคะที่มีท่อหลอกนะสองฝั่งนะคะ เซ็นเซอร์สองจุดนะคะ มาพร้อมโลโก้ตัว E ด้านหลังของตัวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่มีสปอยเลอร์ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าออกคันนี้ไปก็ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็สวยเดิมๆแบบนี้เลย นี่ กระจกนะคะ Toyota อยู่ครบทุกจุดนะคะ เช่นเดียวกันอ่าเรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวยางเส้นที่สามเป็นยางของมิชลินเหมือนกันเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะ นี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ ยางทั้งสี่เส้นเป็นยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นนะคะ พร้อมแม็กแต่งซิ่งมาทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมภายในตัวรถของคันนี้กันเลย ใครที่หา Vios นะคะ สีขาวอยู่นะคะ ก็จะแนะนำเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้รถล็อกนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าชมลูกค้ามาชมภายในกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
พากันเลย
มาพร้อมกับภายในนะคะ แผงประตูรถนะคะ กระจกออโต้คนขับนะคะ มาพร้อมล็อกรถปลดล็อกภายในรถเรียบร้อยนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ได้เลยนะคะ มาพร้อมตัวภายในบอดี้นะคะ วิทยุเดิมๆ แอร์แอนะล็อกนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มแบบนี้เลย พื้นที่ด้านในบอกเลยว่ากว้างมากๆ พร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ ที่ไม่มีร่องรอยนะคะ ในการขีดข่วนใดๆนะคะ หรือว่าร่องรอยการเขียนอักขระไว้นะคะ ตัวรถคันนี้มาพร้อมกับตัวถุงนะคะ ที่ครอบในส่วนของที่บังแดดไว้ด้วย บอกเลยว่าใหม่จริงนะคะ ภายในก็ถือว่ากลิ่นเขาใหม่มาก ใครที่อยากได้ Vios ไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำเลยนะ ตัวรถคันนี้เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าด้วยเลย นี่ ด้านหลังตัวรถก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ทั้งสองฝั่งนะคะ พื้นที่ด้านในก็บอกเลยว่าไม่ถือว่าแคบนะคะ รถเล็กกระทัดรัดนะคะ ตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงนะคะ หรือว่าผู้ชายที่หารถสเปคประมาณนี้อยู่นะ นี่เอาไปแต่งได้เลย ทรงได้เท่สปอร์ตสปอร์ต พื้นที่ด้านในนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวพื้นที่ในการเก็บของขนสองสองสัมภาระนะคะ ก็ง่ายได้เลย นี่หัวน็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยถอด มีแผ่นกันความร้อนติดมาแล้วด้วย สภาพกิบกิบจริงๆ ยางอะไหล่ตัวรถก็ยังอยู่ครบ ถุงเครื่องมือก็ยังอยู่ครบ แม่แรงก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ใครที่หาอยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วย เป็นรถที่เป็นเบนซินล้วน ใครที่อยากได้ก็ติดต่อเอิญมาได้เลยนะคะ ก็ยังว่างอยู่นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้ให้ลูกค้าชมกันนะ เปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าชมกันเลยนะคะ จะได้เห็นในส่วนของตัวโครงสร้างบอดี้ตัวรถของคันนี้ด้วยเลยนะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นั่นเองนะคะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถของคันนี้ หัวน็อตของคันไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวา ไม่มีรอยไขรอยถอด สีหัวน็อตก็เป็นสีเดิมนะคะ ของตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับตัวแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อย โลโก้ Toyota นะคะ สลักอยู่ที่ฝากระโปรงเรียบร้อยเลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ฝากระโปรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยถอดไม่เคยแก้ด้วย นี่ไม่มีคราบน้ำมันไหลเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ก็เป็นตัวเลือกนะคะให้กับ ลูกค้านะคะ เพราะว่าคันนี้ก็ยังว่างอยู่ด้วย สนใจคันนี้ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ ในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ